สวัสดีค่ะสาวๆสวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับสาวๆแล้วนะคะวันนี้รายงานตัวด้วยความแบบว่าเห็นไหมแซ่บไหมคะคุณน้องค่ะวันนี้พี่อ้อมเก็บลุคการแต่งหน้ารับเทศกาลตรุษจีนมาฝากสาวๆกันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่อ้อมมาทำงานที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะเมืองปากน้ำโพหรือว่าเมืองสี่แควนั่นเองค่ะซึ่งจังหวัดนี้มีความสำคัญมากๆเลยเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนนะคะเป็นเทศกาลตรุษจีนที่ใครต่อหลายคนก็ต้องจับตามองเพราะว่าที่นี่เนี่ยจัดงานออกมาได้ยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะกับเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพนั่นเองวันนี้เสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มเป๊ะแบบนี้นะคะลุคการแต่งหน้าเป็นแบบนี้ค่ะสาวๆถ้าสาวๆคนไหนอยากทราบว่าลุคการแต่งหน้าลุคนี้จะแต่งยังไงไปชมในคลิปได้เลยค่ะ ค่ะสาวๆแม่วันนี้ชุดเต็มเมล่าให้ทายอะลงรองพื้นมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะต่อไป NYX Eyeshadow Base ของพี่อ้อมนะคะเป็นตัวเดิมเลย NYX NYX Eyeshadow Base ค่ะลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ สีของเราวันนี้จะเป็นโทนสีทองเพื่อให้ support กับชุดพี่อ้อมนะคะสีทองที่พี่อ้อมเลือกใช้วันนี้ค่ะมาจาก Urban Decay ตัวนี้เลยนะจ๊ะ นี่จะเป็นสีทองตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างสีทองนี้ใน palette จาก Urban Decay กับ Lorac ตัวนี้นะคะซึ่งจะมีสีทองอยู่เช่นกันสีนี้นะคะซึ่งเป็นสีทองที่แบบแจ่มที่สุดที่พี่อ้อมมีอ่ะ เราคิดว่ามันแจ่มเด ลงของ Urban Decay ก่อนเลยนะคะ สีทอง ลงไปบริเวณเน้นบริเวณหัวตา ถึงกลางตานะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะดูว่าสีจาก palette เนี้ยมันโอเคไหมนะคะ ถ้าสีนี้มันโอเคแล้วพี่อ้อมพอใจก็จะไม่เพิ่มของโลแลกนะ ค่อยๆกดไป วันนี้ก็แต่งโทนง่ายๆอะค่ะ เผื่อเป็นไอเดียให้กับสาวๆแบบว่าเออตรุษจีนนี้ แต่งหน้าโทนไหนดีอะไรแบบนี้ นี่แหละค่ะ ทอง ก็สีดำ จบเลย ง่ายๆ อันนี้สีทองของพี่อ้อมนะคะ ขอกลับมาที่โลแลกสีขาวตัวนี้ พร้อมกับแปรงสะอาดสะอาด เก็บรายละเอียดบริเวณท้องคิ้ว
นี่ครับเพื่อเราจะได้แจกนี่แหละให้คนทุกคนทั้งบ้าน
เพื่อให้คิ้วของเราเนี่ยเด่นขึ้น ต่อไป ใช้สี taupe ตัวนี้นะคะ สี taupe แล้วก็จะตามด้วยสีดำเลย สีดำเนื้อ matte จาก palette ของโลแลกนี่แหละค่ะ ค่อยๆขัดเบ้าด้านหางตานะคะ เมื่อทาสี taupe บริเวณหางตาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปพี่อ้อมก็จะเปลี่ยนแปรงเป็นแปรงที่แบบหัวเล็กลงมาอีกนิดนึงกับสีดำเนื้อ matte ดำเนื้อ matte ของ palette เดิมอะค่ะ จากโลแลกโพนะคะ เพิ่มลงไปบริเวณ หางตานะคะ
ฮะ
เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะไล่ความเข้มขึ้นมา
เกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนปีนี้มันเป็นปีที่99ใช่ไหมคะ เป็นปีที่99 อ่า เนาะให้ตอบก็ได้ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆแบบว่า smoky eye ขึ้นไปเล็กน้อย
เป็นปีนี้เป็นการจัดงานเทศกาลตรุษจีนของนครสวรรค์เป็นปีที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะบอกปีไปก่อนว่าปีนี้เป็นปีแห่งศรัทธาประเพณี 99ยิ่งใหญ่อะไรพี่ก็จะพูดของพี่ไปเขาจะได้ตอบถูกว่าเป็นปีที่เท่าไหร่เนี่ยลูก
เสร็จแล้วใช้แปรงหัวกลมๆค่ะเกลี่ย เกลี่ยขึ้นไป แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะขอเพิ่ม สีนี้ สีเอ็กเปรสโซ่นะคะ ใน palette จากโลแลกโพ palette นี่แหละนะคะ เพิ่มลงไป บริเวณหางตาอีกนิดนึง
กินข้าวต้มไปก่อนปะ
มันจะได้มีการ
ใส่ไม่ได้ตอนนี้คือต้องติดตั้งอุปกรณ์ก่อน
ไล่สี
มัน8 โมงแล้ว
เดี๋ยวถ้าแต่งไปแล้วรู้สึกว่าสีดำไม่พอสี ทองไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มได้ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้แปรงหัวแบนแบบนี้ กับอายแชโดว์สีดำเนื้อแมตต์ ทาลงไปบริเวณ โคนขนตาด้านล่างนะคะ ลากให้เขาเชื่อมต่อกับด้านหางตาด้วยนะคะ จะได้ดูแบบเป็น V shape มากยิ่งขึ้น ส่วนวันนี้การกรีดอายไลเนอร์ของเราอะค่ะ จะกรีดให้เฉี่ยวกว่าปกติเล็กน้อยนะคะ จะได้แบบดูแบบอามวยอามวยแบบนี้ เราดูกันว่าจะอามวยได้ขนาดไหนนะคะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ พี่อ้อมขอจะเพิ่ม สีทอง สีทองสีแรกของเราเนี่ยนะคะ ลงไป ทับของเดิมอ่ะ อีกสักรอบนึง เพราะว่าทองเขายังไม่เด่น วันนี้เราจะแบบเฮ้ยให้ทองแบบเด่นมากๆ
ชื่องานก็อย่างนี้
ต่อไปก็อย่าลืมที่จะทาบริเวณหัวตาด้านล่างด้วยนะคะ
ชื่องาน99ปี
เป็นแบบนี้
มีไหม
หลับตาให้ชมก่อน ต่อไปพี่อ้อมจะใช้ Intuit นะคะ เป็นดินสอเขียนขอบตา สีดำ เขียนย้ำลงไปอีกหนึ่งรอบบริเวณโคนขนตาด้านล่างค่ะ นะคะ พอ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เขียน inner ด้านบนด้วย จะได้เก็บโคนขนตา ต่อไปกรีดอายไลเนอร์กันค่ะ อายไลเนอร์ตัวเดิมนะคะ แม็กกับแปรง Fine Line Brush จาก Real Technique ค่ะ อันนี้กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปัดขนตาด้วยที่ปัดขนตาของ CA แล้วค่ะ ต่อไปพี่อ้อมจะติดขนตาปลอมกันดีกว่านะจ๊ะ ใครที่ไม่ชอบติดขนตาปลอมก็สามารถ ข้ามไปได้ แต่พี่อ้อมข้ามไม่ได้คุณน้องค่ะ ขอนิดนึงนะ shading กันก่อนดีกว่า bronzer ตัวเดิม MAC นะคะ กับ แปรงของเรา เก็บส่วนเกินก่อน แหมจะเป็นอมวยหน้าบานก็ไม่ได้ จะเป็นอมวยหน้ารักเรียนนะจ๊ะ แก้มกันดีกว่านะคะ แก้มวันนี้ขอใช้เป็น สีออกโทนแดงๆหน่อยละกันเนาะ ก็มี MAC Dolly Mix ตัวนี้ละค่ะที่ออกโทนสีอะไรแบบนี้ จะได้ดูแบบว่าสดชื่นกันนิดนึง อย่ามาเน้นหน้าแก้มตุ้งแช่แบบนี้นะ วันนี้ไม่เอา ชุดของเรามันตุ้งแช่อยู่แล้ว เราก็พยายามปัดให้มันเลยไปด้านบน ให้มันเข้มบริเวณนี้ แล้วก็ค่อยๆอ่อนมาหน้าแก้มนะคะ แก้มอะอย่าแดง เพราะว่า วันนี้ปากเราจะ แดงมาก <laughs> ตรุษจีนน่ะมันต้องแบบนึกถึงสีแดงไหม นี่ไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเติมได้นะคะ ลิปวันนี้พี่อ้อมใช้ เล็บล่อนนะคะ เบอร์ 720เบอร์ 720 นะคะ เล็บล่อนจะเป็นสีแดงอมส้มๆแบบนี้ ลิปสติกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวพี่อ้อมขออนุญาตเพิ่มไฮไลท์นิดนึง ไฮไลท์จาก The Balm ตัวเดิมของพี่อ้อมเลยนะจ๊ะ
อันเนี้ยตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงเลย
อ้อยอะมันช่วยช่วยไปช่วยมาก็เลย
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วไม่รู้ลายมันหัวมันเยอะแค่ไหน
เรียบร้อยแล้วนะคะ finish look แล้วล่ะค่ะสำหรับการแต่งหน้ารับเทศกาลตรุษจีนของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นลุคประมาณนี้นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมมาไหมนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันใกล้ๆค่ะ วันนี้ก็จะเน้นสีทองนะคะ เห็นไหมคะ แต่งง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถแต่งตามได้ ไม่ว่าจะเป็นสาวที่ผิวสีเข้มกว่าพี่อ้อม หรือว่าสาวที่แบบผิวสีอ่อนกว่าพี่อ้อม สามารถแต่งได้หมดทุกลุคทุกแบบว่าสีผิวเลยจริงๆ แล้วก็แบบสวยดูดีนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ สวยได้ไม่ยากก็ทุกเทศกาลอยู่เป็นเพื่อนสาวๆเสมอนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอลาสาวๆไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ